ประจำวันต้องทำยังไง
การใช้อานาปานสติในชีวิตประจำวันต้องทำยังไง การใช้อานาคือการใช้ลม ลมหายใจเข้าลมหายใจออก มีสติสัมปชัญญะในการรู้ลมหายใจเนี่ยเรียกว่าอานาปานสติ แต่อานาปานสติมันเป็นทั้งสมถะและเป็นทั้งวิปัสสนาเป็นทั้งสองตัวคู่กัน นั่นหมายความว่าเป็นสมถะเช่นการดูลมหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้รู้เฉยๆอยู่กับลมไม่ให้หลุดไปคิดเลยนี่เรียกสมถะ แต่การรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกไม่หลุดไปคิดแต่พิจารณาตามความเป็นจริงว่าลมมีความไม่เที่ยงมีการเข้ามันก็ต้องยุติการเข้ามันต้องไหลออกเมื่อออกแล้วมันก็ต้องยุติการไหลออกแล้วมันก็ต้องไหลเข้าใหม่ลมนี้มีการดับได้ปัสสาสะอาสาถะมีการไหลเข้ามีการไหลออกแล้วทุกอย่างเดินสู่ความไม่เที่ยงมีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปเป็นธรรมดามีความเสื่อมสลายแตกทำลายไปเป็นธรรมดา ถ้าเราพิจารณาแบบนี้ไปด้วยเรียกวิปัสสนา ดังนั้นลมหายใจหรืออานาปานสติเนี่ยมันทำได้ทั้งสองแบบมันอยู่ที่ว่าเราจะทำแบบไหนเช่นลมหายใจเนี่ย พระพุทธเจ้าอธิบายไว้ถึง4หลักการเรียกว่าสติปัฏฐาน4กายานุปัสสนาเวทนานุปัสสนาจิตตานุปัสสนาธรรมานุปัสสนา การรู้ลมหายใจเข้าออกเป็นกายานุปัสสนาด้วยการดูลมหายใจลมหายใจนี้จัดเป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลายพระพุทธเจ้าสอนให้เราดูกายกายคตาสติมีสติสัมปชัญญะรู้อยู่กับกายในปัจจุบันขณะนี่เรียกว่าการอยู่กับกายดำรงสติสัมปชัญญะเฉพาะหน้าตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้ารู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกเนี่ยเรียกว่าการดูกายหรือรู้กายเฉยๆนี่เรียกว่ากายานุปัสสนาเวทนานุปัสสนาคือการดูลมหายใจแล้วตามเห็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นว่าในขณะเนี้ยฉันมีอารมณ์ความสุขในขณะเนี้ยฉันมีอารมณ์ความทุกข์ในขณะเนี้ยฉันมีอารมณ์เฉยๆอยู่เกิดขึ้นนี่เรียกว่าเวทนานุปัสสนา เวทนาคืออารมณ์มันเกิดขึ้นดูลมหายใจแล้วเห็นว่าในขณะเนี้ยมันมีการเกิดดับของลมมีการเกิดดับของจิตที่เข้าไปรู้ลมมีการเกิดดับของจิตที่เข้าไปรู้อารมณ์ที่เกิดขึ้นแล้วมีการเกิดดับอารมณ์เกิดดับจิตเกิดดับตามนี้เรียกว่าจิตตานุปัสสนาเมื่อเห็นตามลำดับนี้ได้จนหมดแล้วแล้วเห็นว่าสิ่งใดไม่เที่ยงเนี่ยสิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตาไม่มีตัวตนอยู่จริงแม้แต่จิตยังเกิดดับเลยแม้แต่อารมณ์ยังเกิดดับเลยแม้แต่ลมหายใจหรือกายที่ยังเกิดดับเลยแล้วเราจะเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในของที่ไม่มีตัวตนจริงไปเพื่ออะไรธรรมานุปัสสนาจึงดีดตัวเกิดขึ้นเพราะเห็นเข้าใจตามความเป็นจริงว่าไม่มีอะไรเลยเป็นตัวตนจริงเพียงแต่อาศัยเหตุปัจจัยในการเกิดตั้งอยู่สักพักเดี๋ยวก็ดับไปเท่านั้นเองถ้าเห็นอย่างนี้ได้เรียกว่าเห็นตามสติปัฏฐาน4เรียกว่าเห็นตามอริยมรรคมีองค์8นี้คือ อานาปานสติตามลำดับแห่งปฏิจจปสมุปบาทและตามสติปัฏฐาน4เพื่อถึงคาพ้นทุกข์ได้ เนี่ยอานาปานสติวันหนึ่งคืนหนึ่งทำวันละ5นาทีก็ได้ทำวันละ15นาทีก็ได้ให้มีสติสัมปชัญญะในการรู้ลมหายใจเข้ามีสติสัมปชัญญะในการรู้ลมออกอย่าไปคิดอย่างอื่นรู้แค่ลมหายใจเข้าให้ลมหายใจออกเพียงอย่างเดียวไม่ไปสนใจดูอย่างอื่นดูแค่ลมหายใจ ทำให้เราเนี่ยมีความสงบอยู่ในปัจจุบันขณะเวลามีความทุกข์กระทบถ้าเรารู้อยู่กับลมหายใจได้เราจะทิ้งอารมณ์เหล่านั้นออกได้แต่ถ้าเราควบคุมลมหายใจตัวเองไม่ได้เวลามีความทุกข์เกิดขึ้นไม่โฟกัสกับลมเราย่อมทุกข์เพราะความคิดเหล่านั้นได้ดังนั้นการรู้ลมหายใจเป็นประจำการฝึกรู้อยู่กับปัจจุบันขณะเป็นประจำจะทำให้เราสามารถทิ้งอารมณ์ความคิดที่ไม่ดีเนี่ยออกจากความรู้สึกเราได้แล้วจะทำให้เรามีความทุกข์น้อยมากเพราะอะไรเพราะเราไม่ไปยึดมั่นถือมั่นกับของที่ทำให้เราทุกข์แต่เราจะกองอยู่กับสิ่งที่ทำให้เราสุขคือลมหายใจ สุขใดๆในโลกนี้เสมอด้วยความสงบไม่มี ความสงบอยู่กับลมหายใจโดยไม่ไปคิดอย่างอื่นเป็นความสุขยิ่งในโลก ประมาณ